ยังว่า
สบายดีพี่น้อง
ก็คือทางวัด
นี่ขับมาบ้านเนาะ ตำบักหุ่ง
แต่ตัวนี้
หวยตั้งแล้ว แล้วสิขึ้นไปเบิ่ง แม่วี ตำบักหุ่ง ใส่กระแป้งดองพี่น้อง ไปขึ้นลอง มากับไอ้ลอง
โดยสบายดีแฟนพี่น้อง
โน่ย บ่ล่างบ่เฮ้ยเข้มนะซิมอยู่บ่
เข้ม จิ้มนะ เอ็ม
แม่วีเพิ่นนี่ตำบักหุ่งพี่น้อง ใส่กระแป้งดองเข้มหั่นแหละของกระแป้งดองเฮ้ย
มันสิลายเกินไปเลยค่ะ
หลายเกินกับบ่คักอยู่บ่
มันพอดี เข้มเซ
เฮ้ยเท่านี้ตำบักหุ่งนะ
แค่นี้แหละ เซ
ห่วย
สีสันเป็นได
มันตาเสียเนาะพี่น้อง น้องอ้อยก็หากันมาแต่โรงเรียน
สบายดีพี่น้อง ใส่ถึงอองมันบ่
ใส่ทั้งอองโลด
แก้อยู่บ่
ไทยบโลด
แกก็ได้บ่แกก็ได้
โอเคค่ะ แบบใดก็ได้เห็นวะ
อ้าวบัดเฮาอยู่มันก็ออกไผออกมันบ่แม่นบ่
สบายดีพี่น้อง
โอ้ย
จ้า
สร้างตำบักหุ่ง
มันเป็นสารกันมาหกเป็นแสง
คือว่าบักหุ่งหน่วยบักใหญ่เจ้าว่าพากันยุบจักสิว่าแนวใดแต่บ่จัก <laughs> เทิง
น้องเนาะกับแป้งอันนี้ก็แล้วเลยของตามอันนั้นแล้วเลย คิดว่ากับแป้งสิประมาณแล้วแหละ แป้งให้มันแตกเมื่อไรเอาไว้ตำหมุนอุ้ยปุ้ย
อืม
ปลาหลับกับแป้ง ชิมดูบัดหนึ่งนะ มากเลย
ลองเบิ่ง
ชิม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 
กินหมักทินจนปากนาเลยถ้าอาตำบักหุ่งอะ โอเคแหละ
ขาดอะไร
จังแนวขาด แต่ว่าแซ่บแหละ มันเฮายุบก็กระแป้งเด้ กระแป้งมันยังอันน่ะ อยู่แล้ว
หิวแล้วเนาะ
เอาลงไปยุบเอาลงไปกับ
อยู่บ่มันคม อือฮึ เป็นตาแสบ
เนาะ
แค่สีสันกัน
ยั่วๆอ่ะเด้อ กินตอนเที่ยง
บ่มีหยังแซ่บกว่านี้แหละ แสบ
บ่มีอีหยังสิแซ่บกว่านี้แล้วน้องอ้อยว่า กระแป้งดอง เอา ไปเฮ้ยเอาบ่วงนำ ไปไป บ่เข้มบ่ลูก มาลงก่อนเลยนะ ไปโรงเรียนตอนแรกนะลูกเอ้ยในร่อง เมื่อน้ำหมูแล้วไปโรงเรียนเด้อลูก เขาเจ้ามาให้เอาข้าวสารไปบริจาคค่ะวะ
บอกขัวนะ บอกขัวน่ะ โอ้ย ขายไปยังบ่
น้องอ้อยกำลังโยกมาพี่น้อง เอ้ยลั่น
ยังก็บ่ได้ยังเนาะ ยกข่าวให้เลย บ่อันนั้นกูบ่ได้ไปขายเอง บ่แล้ว นี่อันนี้ก็หลายคนแซ่บ
มาเด้อพี่น้อง
เอากินน้ำกันเด้
กิน
แกงขี้เล็กใส่ไข่หมูแดง
อ เบิ่ง
ไอ้ลั่น
ไม่ใช่บักมึงเด้
จิ้ม
มะพร้าว
ที่มือใหม่ลองเบิ่งดู
สบายดีพี่น้อง
นี่อ้อยวะ
ข้าวสารมาให้พี่ไว้ใส่นี่เด้นี่นี่
อืม สบายดี
พี่ พี่มาเอาพี่
มาเด้ อหน้าเอ้ยกินข้าวน้ำแม่ใหญ่เด้อ
ข้าวสารอยู่คู่พี่ ไปกินข้าวก่อน
กินตำมะคุงมานี่
เด้อบ่เด้อ
ตำมะฮุง แกงขี้เหล็ก
แป้ง อีมีได้สาว เห็นมี
บ่ได้กินตำมะคุงแต่เฮิงแหละกินน้ำลูกน้ำหลานจักว่าแซ่บบ่เจ้า
ยับข่าวน้องมี ไอ้หลังก็มา
บายดีพี่น้อง
บายดี
อ่ะยับเอา
ยับมาพี่ลั่นเลยยับเอาอ้ายแน่ยับกันแน่ลูก
ไม่ใช่จันน่ะ อ้อยดิ เออบ่เบิดกะ
นี่เฮาเอากระโจกน้อยพวก
บ่เบิดกะทำบ่สู
เอาถ้วยออกมาแบ่ง
อ่า กินมันก็เบิดหมายมันขลบลงไหนนี่สู
บ่เบิดกะ
ยิงกันกินมันจะแซ่บ
บ่วงก็คือเอามาแค่คันเดียวอะ
อีนี่มิแต่ซิ่งกินได้อีนี่
กูต้องสดกูหายไปสดได้ไหม
อ่าโต
<laughs> ป้าน้องอ้อยเสื่องบ่วงพี่น้อง
ยังไงนะ
บ่วงขั้นเดียวไอ้หลังว่ะน้องอ้อยเสื่องปุบปับบ่ให้ไผสด
ยันสด
เอามาคันเดียว
ลงมามีอันเดียว
เธอ
แซ่บแซ่บแซ่บ
เยื่อนน้องอ้อยกำลังบักใหญ่บักเต บ่วงขั้นเดียว
ใหญ่แต่เฮือนด้วย
ใหญ่แต่เฮือนว่าซั่น
บ่วงบ่มี
บ่วงบ่มี
ตำหมกกะทิ
ตำหมกกะทินหรือตำหมกฮงอันนี้นั่น
ตามมาหมดกระถึง
ตำรถ
ตำในหมกกะทินพี่น้อง
ให้เห็นตามมังหุงหน่อยกว่า
ตำสตอ สตอผักใหญ่
ต่อเมืองลาว
สตอเมืองลาว
เก่งเล็ก
หน่อยติ๊บเขาเอ้ยมีได้อันนี้นะติ๊บเขาคือบ่เอามา
ข้าวไฟก็กินนี่น่ะ
จังหวะน่าจะอยู่ข้างหลังอ่ะ
ไปนี่แหละมันจังเขิงกลาง
กินน้ำปลาทองนะปลาทองได้เห็นหน้า
กินนะว่าเมียนลัง
เอามาจุ
เฮาบ่ได้เห็นหน้า
เอาไปยำซอยไปช่องดิไม่กินอย่างนี้อย่างเดียว
ลองคือสิหมักแกงขี้เหล็กเนาะ อิ้วบ่ได้กินแต่เฮิงแต่เราอ่ะแกงขี้เหล็ก
ใจร้ายโพด
มา
มากระทิน
ซื้อกระดูกมาเลยป้าจะแกง แกงขี้เหล็ก
ห่วงหวังคันเถอะ
เกี้ยงตะเลิดพี่น้อง
เนื้อแต่ในมะขทิน
เนื้อแต่ในคทิน
ยังตำมาใหม่อีก
น้องอ้อยยังขึ้นไปตำอีก สั่งกับเรือเสือกับบ่อิ่มแล้วมื้อนี้นะ
ขอเงินอีกเลยขอเอาเสียเอาเงินในใจอีกเลย
นั่นนี่ก็
ขอลำปากแบบกูบ่มี
เด็กน้อยยุคใหม่มันก็เป็นจังซี่แล้ว
ป้ามึงอ่ะ
พัน
มีเท่าไรก็มีล้านหกมื้อนี้ค่ะ
พันสิพันจืดเนี่ยให้มาพันมาอย่างนี้
เฮาบ่มีเฮาก็มีใบคือเจ้าหั่นแหละ
เอาเลย
เอาพันมาโยโยโย
เอามาอีกอ่ะถอกใส่ลูกถอกคนล้วนขันสกันอีก
เอาตัวพันทอนมา8,000
อืมผักแล้วใบ ยังกินสมใจเลย
ยังยับเขาอีกเหรอ
มึงบ่ได้ใส่ลงมา
อ้าว ไอ้หลังกำบ่วงมาเต็มมือบาทนี่พี่น้อง
ยันบ่ได้ใส่
แต่ก็บ่อยหายไปได้
แห้ง แห้งก็สิเบิดไว้แล้วบาทเนี่ย
บ่ให้อาส่วนผู้เดียวก็ได้นะ ใจระบวงนะ นี่
ข้างไม่เอาแล้วอันน้ำเขาท้อง
ปันกันไหมสู
ได้แล้ว
ปันบ่วงกันไหม
อาถอยละอาหนึ่ง
ปันบ่วงกันอีกพี่น้อง
จำสด
เห็นแต่มือเห็นแต่มือ มือน้องอ้อยคือขาวกับหมูไทยบาทนี่
มันตอบแสงมาจาก
ถอยแล้ว อาน่ะบ่แพ้เขาแหละ
มีไงแพ้เลยเหรอวะซาน
ยับขาวน้องมี
ตอนมาหุงมาบัดไปเลยเนาะยาย
ยับขาว
รอรอ
บ่แพ้เขาแหละ
สดเอาโลดบ่ว่าบ่ว่า
เอาออกแสงนะครับบุ้งกิน
อ้าวข้าวใส่
กินเหมือน
เกี้ยงเติดเลิดพี่น้อง
กินสางกับบ่เรือกินเสือกับบ่อิ่มเลยเท่านี้
โอ้ย น้องอ้อยมากินสร้างกับเรือกินเสือกับบ่อิ่ม แม่นแล้ว
เรากินสามเลย
หลายคนกิน
บ่ได้กินแต่เฮิงเลยเนาะบ่ได้ซุ่มกันแต่เฮิงเลยพี่น้อง
แกงกะเหล็กก็จะเบิด
แกงกะแลก
แกงสีสมิง
กินกะเหล็ก ต้นมันยังว่า ไอ้สิได้มันว่าตอนพักขี้เล็กคือบ่มีมันว่าอุ้ยตุ้ยมันว่า บ่จักใช่แม่ตามหนวดลูก
คนประจำ
อีสองยังสากระเบือกูแดดเลย
สิเฮ็ดให้มันเป็นใบอยู่บ่ซะ
ฮะ
แกงคืออยู่กรุงเทพแกงเป็นใบอีหลีแล้วเนาะเฮ้ย
คิดว่ามันสิเป็นใบอยู่
แม่น
กะสีแก่ๆอีกเนาะ
คนแกเวียงเขาจะแกง
ผักขี้เหล็ก
ดอกมันก็แกงนะ
จะเอาดอกมัน
อย่าจกไปนะ
ดอกมัน
เฮ้ยโอ้ย
เต้งก็ยังแกงแซ่บอยู่ได้ดอกมันปนเถอะกับใบมัน เจ้านายเนี่ยห่วยแกงเถื่อละหมอละหมอไว้ อาทิตย์ละหมอแกงแล้วก็เข้าตู้เย็นไว้ประอยากแล้วเอามาอุ่นกินอยากแล้วเอามาอุ่นกิน
มาเพื่อไปเขาวงไผ่ซะเงินมัน2,000 กีบนี่กัน ไปต่อเอาหมู
ปวด จะไปต่อหมูเลยทั้งนี้วงไผ่ว่าซ่าน
เอาไปใส่มะขามมาตื่มกันติ
แล้วเขาจะไปหาเงินผายเบา พี่น้อง หลังจากกินตำหมูหุงแล้วบ้านนี่ มากินหมังโม่ โม่ต่ออยู่เฮือนแม่หลัง เฮือนแม่ใหญ่เนาะ มะม่วงอีกพวก ปะทอง เอามะม่วงมาหมอหนึ่งพี่น้อง ม่วงกับพอดีหมอ มังโม่นะนะเพราะวานบันไดสิบ่ปะทอง
แดงเนาะ บ่ได้กิน
พอดีบ่ นี่พี่น้อง หน่วยละ5,000เนาะบรรณวงศ์เพิ่นมาขาย
ซื้อเขาบ่
โหด
ซื้อเขาจะมากันบ่
หมดแล้วเขาปลูกเอง
เขาปลูก
นี่นะนี่โม่ บ่าวอบบรรณโมงพี่น้อง แดงคักหักหน่วย5,000แม่หลังก็เอาหาหน่วย เอากินเบิ่งดูปะทอง เจ็บบ่ คือบ่อยากแจ้งเถอะวะ มุมใดวะจังสิ
มันใส่น้ำตาลบ่นี่
ใส่หันแล้ว ได้ปานใด ปลาแดกมันเค็มเด้ แดกก็เค็ม มานะแม่ในล่างในลั่น บ่มากินซะบ้างโม่น้ำลูกน้ำลานนี่เบิ่งในแดงจึงคืงอยู่
ที่น้องโม่เพียงช่องเตียง
โดย พุ่นแม่ไส้อะนะ ปลายขาม ปลาทองมันถือผู้เดียวเลยพี่น้อง สิพากันไปไสมากินมังม่วงมากินมังโม่นี่มาเบิ่งแน่มังโม่นี่แดงเห็ดใจวายอยู่นี่ ฮะ ว้ายซื้อบังได้น่ะหน่วยละ5,000สำหน่วยละ20,000อีหนูจังเมาซะหาหน่วย
มาเด้อมาเด้อ
อันนี้จังว่าหมากโม่ของจุเจ้าน่ะหมากตูม
มาตู้
ของคนสวยสื่อ มันก็สวยคือคนนี่แล้ว พุ่นปลาทองเฮ้ย หน่วยละ5,000เฮ้ยเอ้ยพอกินอยู่เบิดปี มันนะโมงเจ้าว่ายังสิกลับขึ้นมาอยู่บ่จักไปขายทางใต้บ่จักซื้อเอาเด้อจะหาหน่วยนี่
เหลือ5,000มัน
หน่วย5,000
กินหน่อยหนึ่ง
แน่ผู้ อ๋อผู้ คนกับหมากโมนะพี่น้องอีหยังเป็นตะกินกัวกันพี่น้อง ถามแน่
คืองง
ยังมีกินหลายเนาะ
ว่าอีหยังมันเป็นตะกินกัวกันระหว่างหมากโมกับอัน คนผุ่นพุ่งก็ออกก็พุ่งพี่น้อง
นี่โม่จะก่อน
อ้ายก็มาแต่หาเลาะกินหมักแดงเลาะป่ามา
อ้าวทันทีว่าอันไปเหาะต้นมังแดงแล้ว
เอาไปหอมถีบแล้วนะมาถีบใหม่กัน
เอากับไปแท้
บ่
แบกผ้าไว้คุณเลย
จะกินผัวหมา
ดวง
โธ่
ว่าจะกินมังม่วงก็กินมังม่วงเลยอิ่ม
กินตามมังหุงแล้วพี่น้องก็มาถื่นใส่มังม่วงมาถื่นใส่มังโม่ คลิปมาคนนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้อพ่อแม่พี่น้อง
หวานหวาน
หวานบ่ กดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามช่องอ้ายลั่งคนอินดี้เด้อพ่อแม่พี่น้อง สบายดีเนาะ